ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยหน้าที่ สิบสอง และ สิบสาม สมุดฝึกเขียนตามรอยปะเลขหกอาราบิกแล้วก็ระบายสี ท่านสุนทรภู่ค่ะ ค่ะ ไปเริ่มที่การบ้านแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยหน้าที่ สิบสอง กันก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียง และเขียนประสมคำระหว่างพยัญชนะกับสระที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสระแอ ออกเสียงว่าแอ ค่ะ มาเขียนกันเลย หัวกลมวนขึ้น หัวกลมวนขึ้นค่ะ อีกหนึ่งตัวนะลูก หัวกลม วนขึ้นไป หัวกลม วนขึ้นไป สระแอ อ่ะ มาดูรูปกัน แล้วมาอ่านตามเลย หอ แอ แห แล้วเราก็เขียนไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วข้างล่างให้เด็กๆไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะตัวต่อไป เขียนประสมคำระหว่างพยัญชนะกับสระที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสระแอ เขียนยังไง อ่ะ เขียนตัวอย่างแค่บรรทัดสุดท้ายแล้วกันเนาะ คำว่าเกสรนะคะ กอเอเก เดี๋ยวข้างบนให้เด็กๆฝึกเขียนเกสร เอ๊ะ อะไรมันหายไป สระเอนั่นเอง แล้วก็เติมค่ะ วนหัวกลม ลง วนขึ้นค่ะ แล้วก็เขียนกอไก่ตามรอยปะ อ่ะ สระเอ แค่นี้เสร็จแล้ว เด็กๆไปฝึกเขียนเองด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเป็นสระแอ ออกเสียงว่าแอ อ่ะ ครูนูนา มาเขียนข้างล่างเลยแล้วกันนะคะ ตัวอย่าง อ่ะ อันนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นรูปอะไร อยากระบายสีระบายได้นะลูก สระแอ จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน เขียนเลยค่ะ แจกัน วนวนหัวกลมก่อนนะคะ วนหัวกลมก่อน แล้วก็เขียนค่ะ เอ๊ะ สระอะไรหายไป สระแอหายไปเติมค่ะ หัวกลม วนขึ้น หัวกลม วนขึ้น วนขึ้นให้ถึงเส้นบรรทัดเลยนะคะ หัวกลมวนลง วนขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอ๊ะ แต่สองบรรทัดนี้ สามบรรทัดนี้ เด็กๆไปฝึกเขียนด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆระบายกิจกรรมวันภาษาไทยค่ะ เป็นผลงานเอกของท่านสุนทรภู่นะคะ อ่ะ อันนี้คือพระอภัยมณีกำลังเป่าปี่เลยอ่ะให้เด็กๆระบายสีภาพ รูปภาพค่ะระบายไม่เอาออกนอกเส้นนะคะแต่ว่าวันนี้ภาพเรายังไม่มีสีสันอะไรเลยให้เด็กๆช่วยคุณหนูนาเติมสีสันให้หน่อยค่ะระบายผมสีอะไร ผิวสีอะไร ผ้าสีอะไรและนั่งอยู่บนอะไร ไประบายสีนะคะค่ะแล้วมาดูตัวอย่างที่เสร็จแล้วกันนะคะค่ะภาพนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วเห็นไหมคะผมอ่าเรียบร้อย มีผิวไม่เอาสีแดงสีเขียวนะคะไม่ใช่ยักษ์เขียวยักษ์แดง ไม่เอาตัวสีดำปิดปีด้วยนะไม่สวยไม่หล่อ อ่า ระบายสีภาพให้สวยกว่าคุณหนูนาเลยนะคะเลขหกกันเลยนะคะเลขหกเขียนยังไง เด็กๆเห็นลูกศรไหมลูก อ่ะ วนไปนะคะวนจากจุดตรงนี้ วน วนขึ้นให้เป็นวงกลมแล้วก็วนขึ้นไป อ่ะมาดูกันเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากตรงนี้นะคะลูก เริ่มจากตรงนี้แล้วก็วน วนลงกลม โค้ง อ่ะก็กลายเป็นเลขหกอาราบิกนะคะอีกตัวหนึ่งเขียนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะวนค่ะ วนค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปค่ะแล้วก็ทำหลังคาเลขหกหน่อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆไปฝึกเขียนเองที่เหลือด้วยนะ